สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ลื้อนะคะลื้อ ตาข่ายนะคะ เป็น พลาสติกนะคะ ก็ลื้อออกหมดแล้วนะคะ ที่เป็นรั้วอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลื้อออกไปหมดเลยนะคะ ทั้งม้วนเลยนะคะ คือรอบเลย แล้วก็ย้ายแตงกวานะคะ นี่ค่ะ ย้ายมาเดินไปเดินมาเหยียบกิ่งหักนะคะ ยอดหักไปเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เนี่ย จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ไหม อันนี้รื้อมาเมื่อวานนะคะ ยอดมาเกาะกันเองซะแล้ว เริ่มมีลูกติดลูกแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ ดูว่าเขาจะตายอ้าวโหไวแท้ นี่ตั้งเอามาตั้งไว้ตอนเย็นนะคะ นี่เขาเกาะหนวดเขาเกาะแล้วนะคะ เกาะกับ ตะข่ายนี้ก็เป็นตะข่ายเก่าๆนะคะ ที่เมื่อก่อนนี้เลี้ยงไก่ไข่ ก็เอามาล้อมไก่ไข่ไว้ไม่ให้ หมามันเข้าไปกินลักกินไข่นะคะ ก็จะมีขาดขาดผุผุนะคะ ก็ได้มายังไงก็ เอาอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ เริ่มมี ลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้วนะคะสำหรับแตงกวา นี่เริ่มพันแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งทำเมื่อวานนะคะ ตอนเย็นก็เอามาตั้งไว้ ก็เริ่ม หนวดเกาะแล้วนะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ก็ย้ายออกจากในร่มนะคะ ก็เป็นมะเขือเทศอยู่ในกระถางเหมือนกัน ก็ว่ารอบนี้จะใส่กระถางนะคะ เพราะว่าใส่ดิน มดคันไฟขึ้นบ้าง ปลวกบ้างนะคะ ก็ ไม่รอดนะคะ ก็เลย เอามาเลาะวางไว้ตรงนี้เผื่อจะรอดได้กินนะคะ เดี๋ยว วันนี้ หลังจากกลับไปเยี่ยม คนแก่นะคะ ผู้ชราผู้สูงอายุ 88 กว่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อ คือตอกหลักนะคะ กันต้นเขาล้ม ส่วนอันนี้ก็รื้อออกไปหมด อันนี้ก็ เป็นผักบุ้งจีนนะคะที่ว่าเหลืองมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ ใช้นมนะคะ ใช้นมผสมน้ำ แล้วรดเลยนะคะ ก็เริ่มจะมีใบเขียวขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้ก็ถอนทิ้งไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกะหล่ำปลี เดี๋ยวจะต้องแยก ส่วนอันนี้เป็น ผักกาด กวางตุ้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผักกาดเขียว อันนี้ปูเล่ทำไมปูเล่คอยาวจังเลยนึกไม่มั่นใจเท่าไหร่แล้ว ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าเขาคือต้นอะไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัด สะระแหน่กันนะคะ ตัดจะเอาไปฝาก ยายที่ว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปเยี่ยม ยายเขาจะใช้ สะระแหน่แบบนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> จะเอาไปปั่นนะคะ ไปปั่นกับใบโหระพา สะระแหน่ครึ่งโล ใบโหระพาครึ่งกิโล แล้วก็ปั่น รวมกัน แล้วก็กิน ก่อนไปตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาล2 เดือน เวลาหมอนัดคุณยายก็จะกิน <coughs> น้ำปั่นสะระแหน่กับ ใบโหระพาไปก่อน เมื่อหมอไปตรวจจะไม่เจออะไรเลยนะคะ สุขภาพยายจะดีมาก ใครๆก็ไม่อยากจะเชื่อว่า ยายอายุ88แล้วนะคะ แต่สุขภาพยังดีแข็งแรง แต่ตอนนี้ก็บอกว่าไม่ต้องออกไปไหนแล้ว ไม่ต้องปั่นจักรยานมาหาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ถนนหนทางก็ รถลาเยอะ จากบ้านคุณยายมาถึงบ้านไร่วังพยอมนี่ก็2 กิโลนะคะ2 กิโลคือ มาขาเดียวนะคะกลับอีก2 กิโลก็จะใช้เวลา ปั่นจักรยานนานพ่อตั้ง4 กิโลนะคะ ไปกลับ ก็เลยบอกว่าถ้าอยาก จะกินอะไรก็ให้บอกนี่ค่ะ ก็ดูแลกันไปนะคะ เผื่อต่อไปภายหน้า เราอาจจะมีบุญมีคนมาดูแลเราเหมือนอย่างที่เราดูแล ยายท่านนี้นะคะ <coughs> เอ๊ะ <coughs> แบบนี้เขาเรียกว่าทำบุญหวังผลหรือเปล่าเนาะ อันนี้เราตัด แล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเย็นๆก็จะมา หว่านปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ น่ากินไหม เมื่อคืนนี้ก็ ยำหมู อร่อยมาก กินแล้วก็ สุขภาพดีนะคะ ผักปลอดสารพิษอยากกินอะไรก็เดินมาเก็บ ง่ายสะดวกสบายไม่ต้องไปถึงตลาดด้วยนะคะ ไปตลาดซื้อมา5 บาทกินไม่หมดแช่เย็นไว้เน่าอีก อันนี้ไม่ต้องแช่นะคะ แช่จากตู้เย็นธรรมชาติ เพื่อนๆเห็นตัวอะไรไหมคะนี่ค่ะ เป็นแมลงหวี่ เหมือนแมลงหวี่ที่เคยตอมหูตอมตาเราเลยนะคะมาอยู่ไงในป่าสะระแหน่ เต็มเลยค่ะนี่ บินกันให้วอบแวบเลยหรือว่าจะเป็น ตัวที่นำพาหะโรค ใบไหม้ใบแห้งมาเอ่ย อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะ ไหนๆเราจะตัดก็ต้องตัดให้หมดเป็นรุ่นๆไปนะคะ เราก็จะตัด ที่ก้านยาวๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะแตกขึ้นมาไม่พร้อมกัน เราก็ตัดแต่กิ่งก้านยาวๆออกไปก่อน ก็ทยอยสลับตัด อันนี้ตัดขายได้เลยนะคะ แต่ก็ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้ขายนะคะก็คือแบ่งกันกินกับคุณยาย บ้าง เพื่อนบ้างหรือใครมาหาบ้างนะคะ ตัดก็ให้เหนือข้อนะคะเขาจะได้แตกขึ้นมาใหม่ เราจะได้กินหมุนเวียนสลับไปเรื่อยตลอดนะคะ นี่ ก็จะแตกแขนงแบบนี้นะคะ สวยน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะเอาไปปั่น กับ โหระพา แล้วก็ กรองน้ำ กินได้อย่างสบายนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดได้ถาดแบบนี้เลยนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ ใบสวยๆแบบนี้เดี๋ยวไปตัดยอดฟักทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยอดฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ยอดอวบๆสวยๆเลยนะคะ ก็ถามยายบอกว่ากินไหม ยายบอกกินชอบ งั้นเดี๋ยวตัดไปให้ ถามว่าจะเอาอะไรอีกไหม บอกว่ามีหัวปลีไหม อยากได้หัวปลีด้วย เดี๋ยวจัดให้ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาตัด ผักนะคะ เพื่อไปฝากคุณยายผู้สูงอายุนะคะ ในวัยชราที่ ไม่มีคนดูแลนะคะ ก็คือ ลูกสาวเขาไปทำงานอยู่ไกลนะคะ นานๆจะกลับมาได้ครั้งหนึ่งก็ได้แต่ฝากคน ที่เขาทำงานที่เดียวกันที่เขากลับมาบ้านนะคะ เขามีรถกลับมาบ้านเองก็จะฝากของกินมาให้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ